นะครับเป็นงานมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่คุณแม่บุญเฮือง
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาได้
คงประดิษฐ์นะครับพร้อมกับคุณพ่อเลียง
สวัสดีค่ะ
จากโนวันนะครับพร้อมกับคุณแม่สำเลียงจากโนวันครับ
มาในชุดแดงแรงฤทธิ์
คณะครอบครอบครัวนะครับ
สวยดีได้สุดแดงสุดแดง
คงประดิษฐ์ให้ความเมตตากับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับได้มีโอกาสนำคาราวานความสุขมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้นะครับพร้อมกับศิลปินน้องแอนอรดีครับมือนี้แลนสองงานมาหอดเฮาเด็กจักน้อยเนาะพี่น้องครับพี่น้องก็ยังนั่งขานั่งคอย
แลนแลนมันจะมาทัดมันจะมาทัด มาแต่ยโสพี่น้อง
นั่งให้กำลังใจคือเก้าพี่น้องครับตอนนี้น้องแอนอรดีครับเดินทางมาหอดด้านหลังเวทีเป็นทีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วที่จะออกไปมอบความสุขให้พี่น้องนะครับขอเสียงพี่น้องทาแอนอรดีแน
ยโสภูเวียงสู้สู้ มือนั้นมือนั้นภูเวียงยโส่ มือนี้ยโสภูเวียง
ขอบคุณความหักความแพงความเมตตาพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องอยู่นำจนตลอดสอดแก่งคือเก้าพี่น้องครับ
ภูเวียงยโสยโสภูเวียง
นครขอนแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่
อดซ้อนเกือบ มาแล้วค่ะ
ไดโนเสาร์สี่หัวเน่สุดเท่เหรียญทองโอลิมปิก
สู้ๆนะคะซอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
คำขวัญของจังหวัดขอนแก่นถิ่นกำเนิดของน้องแอนอรดีพร้อมที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับ
วัดเต็มสนามผู้เก่าอยู่ จวด